กินโลดน้อยบ่ตายดอกเก็บบ่โลดทำท่าเจ้าของเขาบ่อยู่สิลักกะลัก
บอกว่าแรงงานต่างด้าว
ลังเออแรงงานต่างด้าวมาขโมยผักเขาเขาไม่อยู่ เขาบอกมารับจ้างอ่า รดน้ำผักแล้วก็ <laughs> จะเก็บเอาผัก <laughs> โดยที่ไม่ต้องซื้อพะนะวะ จะมันคักแกมันแน่พุ่น แมันอีหยังละน้องคือหลายแท้พุ่น ผักคะน้าเพิ่น ผักคะน้ายายน้อยเต็มสวนเลยจนแก่แล้วเดี๋ยวจะตัดเอา นี่ เป็นพ่วงอยู่ดกคัก
เอาถุงมาด้วย เอาถุงมาด้วยสิคะ
ไอ้แม่ใหญ่เดือนกำลังไปเอา
ที่รดน้ำ
เออ ไปเอาถุงแล้วก็เอาที่รดน้ำด้วยหาที่ตั้งก่อนนะจ๊ะ
สาร ไม่มี เพราะว่าเขาไม่ได้มีสาร กินได้เลย
สะ เขาไม่ได้ลดเอ่อยา
อืมหวานกรอบ
ยาโลยาโงยยาโงยยาโงยอยู่ซื่อๆ
เจ้าของเขาคงไม่ว่าเรานะ
ค่ะ
เพราะเราเป็นพม่า
เป็นพม่า <laughs> เกินตีน
หวานกรอบค่ะ อืม
เพื่อนน่ะ
เหมือนคนหิวข้าวมาเลย
เจ๊หามีดน้อยมานำเลยเจ๊ มีดน้อยๆเอามาตัดอันนี้น้ำแน่ ข้อยก็มาถุงเดียวว่าสิเก็บเห็ดข้อยก็เลย ไม่ได้เก็บผัก
บ้านพี่น้อยน่าจะมีนะ ถั่วลันเตา หวานกรอบสดๆเนี่ย
จ้า อีหยังก็ เอ้นี่อันปด
ผักคะน้า ผักคะน้าสวยๆเลย ปลอดสารพิษจ้ะ มีต้นใหญ่ๆสวยๆ น่าจะพอละมั้งผักคะน้าเยอะละ ดูสิคะ แรงงานต่างด้าวมาคงใช้เอาของเขาหมดเลย
อ่าใช้
เจ้าของเขา
เอามาลักมาลักของเขาติเหรอ
เขาเขาเป็นคนที่แบบมีมารยาท
พะนะวะ
ที่เรามาขโมยเราก็ไม่เคยหยิบแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเราค่อยๆหยิบ
เราค่อยๆหยิบเรา
มารยาทเราเยอะ
เราไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าใช่ไหม
ใช่เรา
เนี่ยถ้าถ้าถ้าเม็ดมันใหญ่ๆนะก็ไว้ให้มันแก่
รู้แล้วค่ะ
พนาควา
แล้วเนี่ยเม็ดอะไรอ่ะ
อันเดียวกันนั่นแหละ
ทำไมมันดอกมันบวมๆมันไม่เหมือนกัน
เออมันสมบูรณ์ ก็เหมือนเธอกับฉันน่ะฉันทำไมผอมเธอทำไมอ้วน
เอออย่าพูดเรื่องอ้วน
มันก็ มันก็เหมือนกันนั่น
บอกว่าอวบระยะสุดท้ายมาบอกเราอ้วนได้ไง
มันก็เหมือนกันแหละ
จะเหมือนได้ไงมันคนละแบบ ฉันอ้วนระยะสุดท้ายเฉย
โอ้ยพอดีเลยเอาไปผัดใส่หมูสามชั้น โอ้โหอย่างแซ่บเลยค่ะเนี่ย
อันดับแรกขอชิมดูก่อนนะว่าอร่อย
อย่างหวานเลยแหละ
เนี้ย
พวกนี้ก็ยังไม่
ป๊าดทางนี้ก็เยอะแยะเลยยายจอย
กระแด เยอะ อยู่ตรงนั้นนะฉันฉันมองเห็นแล้ว เอาไว้ให้เอาให้เจ้าของบ้านเขากินมั่งเผื่อเขามาเอออยากกินผัดไอ้ถั่วลันเต้าใส่หมู พวก
มามันแก่หมดแล้ว
พวกบ้า ต่างด้าวนี่มาเอาหมดเลยว่าอีกแหละ
เขาเอาแต่ลูกพอดีลูกอ่อนเกินเขาก็ไว้ให้เจ้าของบ้านแก่เกินเขาก็ให้เจ้าของบ้าน
บัวเอาเบิดนี่แหละ
ได้
<laughs>
ขโมยแท้ๆ
ไม่ขโมย ไม่ได้ขโมยเห็นก็หยิบเอาเฉยๆ
ลงเฟซประจานอยู่
ใช่ ยายน้อยดูเองก็แล้วกัน เดี๋ยวจะแชร์ออกไปทางเฟซให้ดูด้วย โอ้โหยังบักกรอบ ฟังฟังเสียงกัด
ฉันกินมาแล้วเมื่อกี้กรอบๆไม่เห็นเหรอที่โชว์ให้ดูอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังเสียงกัด หืม
โอ้ยุงกัด
หืม
ฉันกินไปสามลูกแล้ว ถึงฉันจะอวบแต่อ้วนก็น่ารักนะ
อืม
<laughs>
มันลูกใหญ่เฉยๆมันไม่ได้แก่เลยเนี่ย
มันอ้วน
มันอวบ
อวบระยะสุดท้าย ลูกไก่เจ็ด
ปวดแก้วมันกินอะไร อืมไม่ไหว
ลูกไก่ คอยกินไม่เห็นเป็นยัง
เอาก็เธอ เธอมั้ง
แขวดีกัดนี่ไปเถา
เดี๋ยวเจ้า ปีนี้นะไม่เป็นนั่นเป็นนี่พี่ไหม
อายุมากแล้วมันก็เป็นงั้นแหละพี่เอ้ย
เปล่าเปล่าอายุอายุยังไม่มาก
อายุไม่ค่อยมากหรอกแค่เหลือน้อย
อายุเหลือน้อยเฉยๆมึงแน่พี่น้องมันจะอ่อนต้น จ้ะ
อืม
โอ้ยเนาะ
ข่อยบ่มีเฟซ
โทษไหมเนาะคอย เอาเจ้าบ่ได้เว้ากับเราสินั่น เอา
เขาไปข้างใน อันเน็ตอยู่ในในรถ อยู่ข้างมองคอยนั่งข้างๆ
โอ้ย เอ๊ะผักผักผักสม จะเน็ตมองได้หน่อย
อยู่อยู่รถอยู่ในรถมองข่อยนั่งข้างข่อยนั่ง อยู่อยู่ฝาเด้ออยู่หน้ากระจกอ่ะ เห็นบ่ ฮะ อยู่ ประตูแหน่อยู่หน้าต่างน่ะแม่ เดี๋ยวมันตอดตาเจ้าเด้
แกเข้าทางไหนเจ๊ เจ๊จะเข้าทางไหน
ผู้ใดล่ะผู้เชื่อ
ผักเต็มสวน นี่เดี๋ยว ผักเต็มสวน
แรงงานต่างด้าวหากินตามป่า ไม่ใช่หรอกเราเก็บของเขานี่แหละ
นี่จะเก็บเอาผักอันนี้ด้วย ตัดเพื่อพี่น้ำนะพี่จะไปตัดหอมเนาะ
เพื่อ เขาจะไปทำอะไรกินดี
พี่จะไปทำก๋วยเตี๋ยว
ว่าอยู่ เสาร์อาทิตย์นี้มันก็อีกหลายวัน ทำกินเลยไม่ได้
เนี่ยพวกผักเนี่ยก็หั่นหั่นทำเป็นผักก๋วยเตี๋ยวได้เลยพวกสลัดพวกนี้
เพิ่นลีเอาตัวนี้ของเพิ่น
รีดเอาก็ได้ถอนต้นก็ได้เล่าของศิลา ผุนผักหอมเล่า ปลาบักใหญ่
กินจิบหาย
อืมอันนี้มันต้นอีหยังเล่าอะ หมากโยบางงามสิตายหมากสตรอเบอรี่เป็นหยังคือบ่ขึ้นหน่วย
จ้ะ
เพิ่นบ่คุ้มบ่
มันสวยเกิน
ว่าแม่นเพิ่นบ่คุ้มแล้วนกมากิน นกมากินของเราซะแล้ว
ผักอันนี้เก็บยังไงเนี่ย เอายอดมันเหรอ
เกิดสิบ่คือขนาดบ่ หงายต่ำนะนี่ต้นอันนี้ฉัน
พี่เดือนไปกินไปละ
โอ้ยจ้ะ
เอาเอา
แต่ให้แต่เขาโทรเขาบอกว่าเขาใช่อันนั้นแต่ว่าพี่ก็ เป็นมากหรอกเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าหดเนาะ
เก็บแล้วก่อนจะค่อย
เก็บแล้วความจังหด
แต่ว่าอัน
เอาใส่นี่ก็ได้นี่
ข่อยบ่มีเน็ตเพิ่นไงโอ้ข่อยบ่มีเอ็น
เอาหยุดแล้วบัดนี้
ข่อยบ่ได้เป็นเพื่อนเพิ่นไง เฮาเก็บแล้วตัวน่ะ จะเก็บหยังอีก นี่เจ๊จอย
นะ
เก็บมาเบิดแล้วบ่แม่นบ่ทั้ง พ่อเศร้าเก็บแล้วบ่แม่นติ เอาอีกอยู่บ่โทรันเต่า
อุ้ยแบบว่ายังแบบว่า เอาอันนี้เจ้าบ่เก็บอีกกี่หน่อย
อันใด
ก็ไปหาถุงก็ว่าสิไปหาถุงอีกเขาก็ลืม
อันใด
มาเขาเห็น
เอาไว้เจ้าของเพิ่นกินน้ำแน่
โอ้มันก็หลายอยู่
จะเป็นน้ำ ยายจอยยายเดือนยายน้อยมาเก็บของกูดับเบิด
กับ กับเพื่อ กับ เพื่อ เพื่อว่าเอามันคือหยุดเจ๊
เออโอเค เออ
อย่าฟ้าปิดสิไปหาถุงอยู่
โอเคโอเค โอเค
บ่เป็นหยังเก็บแล้วก็เอากองไว้
บอสิเฮ็ดอันนี้ให้มันแล้วซะก่อน อย่าเข้า เออ โอโอเค บู๊ยชวนเต่าหลาย
อันที่แกบ่เอาดอก
แต่แกบ่เอานะ
เอาแต่เพื่อ
จะเอาไปหยังแก
โอ้ย
บ่แม่นเฮาสิได้มาเก็บอีกรอบ
เขาสิไปหาถุง
เออก็บ่ฮู้เนาะคันเอ้ยบ่โทรก็บ่ต้องฮู้กันโอเค เดี๋ยวเอ้ยสิได้ฉีดน้ำ เออเออ
บ่ค่อยว่าสิเก็บแล้วจังสิสิ เออ
เอาก็อันไหนเก็บยังน่ะ
อืม
เก็บ
อย่าเพิ่งสีดไอ้นั่น
เอาโอเคปิดไว้ก่อนกัน
เก็บก่อนมันเปียกกับไผเก็บยังไงขึ้นมา
ข่อยลืมไปว่าข่อยสิย่างไปหาถุง
บ่บ่เก็บกองไว้ก็ได้
เอาหน่อยนี่แม่นหยังเสียไปเฮ็ดหยังอันนี้
ไอ้ยายจ้อยเสียไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
เอาติ
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวใส่ก๋วยเตี๋ยวก่อน
เฮาก็เอาไว้ถ้าไปเฮ็ดยำพอแล้วคั่น
น้อยมีดอยู่น่ะข้างหน้ารถน่ะ มีดน้อยเอามาแล้วติ เฮ้ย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 
บ่อันนั้นมีดข่อยตัวน่ะ
นี่เขาจะเอาไปโหลด
มึงเอามาจากทางไหน
เอ้า มีดข่อยก็เอามาแต่เฮียนตัวเนาะ
เอา เอามีดน้อยอยู่หน้ารถมีอยู่อันนึง
เคยเก็บ
นี่เด้ไปจิ้มน้ำพริกแซ่บสิตาย
ต้นหอม
แต่มันให้ตัดจังไหนวะตัดเป็น
อันแล้ว ลวก บ่บ่มันตัดเป็นกิ่งคือกันคือขนาดบ่เจ๊
ยังวะ
มันก็ตัดเป็นอันนี้
เดี๋ยวถามมันก่อนเผื่อไปปิดสูตรของมัน
ต้นหอมนี่บ่คือทานสมบ่
สิเอาอยู่เด้อ
มันก็ว่าเอาโลดกว่ามันสิมาพุ่นอาทิตย์หน้าพุ่น
สองอาทิตย์เกือบข่อยเฮ็ดงาน
เออ ได้คันบ่เบิ่ง
อันนี้หมากอะไรคะ
เก็บได้นั่นน่ะเก็บโลด
บ่
ไอ้น้อยไอ้น้อยมันเอามันก็เอาแต่แข็งกับพดบ่มีอ่อน น้อย น้อยพักอันนี้เขาตัดแบบไหน
อันไหนค่ะ
เนี่ยเดี๋ยว
อันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไหม
เก็บตัดพวกพี่อย่าตัดพี่พวกพี่ลิเอาใบห้ามตัด
เออกันนั่นน่ะลิเอาใบอย่างเดียวมันบ่
จ้าลิเอาใบอย่างเดียวมิแต่อันอันนี้นี่เฮาลิเอาใบทางไตลิเอาใบทางไตแล้วมันก็สิแตกขึ้นเรื่อยๆ
เออโอ
เอาอันลิออกเอาใบมันเหลือต้นละสองใบสามใบลิออกเลย
เอาบ่ได้ตัดเอาเป็นอันนั้นติ
เออโอเคโอเคนั่นแหละสิได้ถาม
เพราะกินสดๆกินสดๆบ่ต้องอันอันมื้อนี้มันมันหักมันเด็ดแต่เฮาเด็ดแล้วเฮาสิบ่ได้ มันสิฮอดปีหน้าเฮาก็กินได้ก็ winter ก็กินได้
อืมอืมอืมเนี่ยสิตัดเอา
เพราะว่ามันบ่ตาย
นี่
ตัดบ่ได้
มันบ่แก่ติยาย
ลิใบลิใบลิลิใบลิใบลิเอา
อ๋อลิเอาติ
จ้าลิเอาใบลิเอาแต่ไม่มีแต่ตัดเอาใบมันอ่ะตัดเอาตัดเอา
แม่แม่นอยู่มีด
ตัดจังซี่ติ
หักขา
มันว่าลิแบบใดวะ
กันนี่ละตัดนั่นละลิแบบนั้นละคำว่าลิ
น้อย
กินเพราะว่าหัก
อาเจ๊ก้งโค้งใส่กล้องขอยคักเถอะเจ๊
เอา
ก็เงึดหลายเจ้าก็ได้
นี่
โทรศัพท์บ่ใส่คนเบิ่งภาพไป
นี่แหม
จ้าลิอันนั่นเลยลิอันนั่นล่ะ
โอเคจังสันหูแล้ว
ลิเอาลิเอาลิลิเอาใบเออลิเอาใบดอกเอามีดเอามีดไปปาดเอาผักสะแหน่ผักหอม
จ้ะ
หอมนั่นปาดก็จำจำไปเลยปาดออกแล้วไปคั่นสมใจสมโคตรกินกัน
จ้ะ โอเค
เออ
มันจะป้องกันมาอีกดอกดอกหอมอ่ะ
โอเคโอเค แต่เสียดายแค่หน้านะแม่งมันใหญ่
ข้อยสิ ข้อยสิเอาไปเฮ็ดแต่นั้นยายน้อยข้อยสิเอาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพอดีข้อยเอานั่นไว้ออกไว้
สุกแล้วพี่เดือน
บ่นี่คะน้าคะน้านี่มันใหญ่เบิดแล้วนี่ พุ่นใบเถาหัวเรือพุ่น
นี่ขนาด ขนาดตัวนี้โอเคอยู่
เอออันตัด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 เอาซุปน้อยๆน่ะตัดออก
เออ
เอามาแล้วออกแล้ว
เอามาแล้วเอาออกให้แล้ว
โอเคโอเค โอเค เออโอเค
ตุ้มใหญ่เอาไว้เป็นแนวอยู่
ต้นแเด็กหนูขึ้นมาใหม่นี่มันสิขึ้นบ่อยู่แปลงเดียวกับคะน้าถ้าสิมีหัวบ่มันสิมันมันแห้งบ่ตายเบิดแล้วสิ
อีหยัง
บ่เห็นได้ล่ะ
ต้นนี้หยัง
เอ็ด
ต้นหัวอันแดงๆ
เนี่ยต้นแรกอีกอยู่มุมนี่น่ะอยู่นี่ล่ะอยู่ทางนี่ล่ะ
บ่มี
บ่เห็น
บ่มี
อยู่นี่กับต้นผัก
นี่ไม่จะพักกินกับป่นแล้วนี่
อันนั่นกินเบิดแล้ว
เออบ่มีเด้
นี่ นี่เอาว่านี่พักย้อนเอาว่านี่พักนี่
กินเบิด
โอ้นี่มั้งนี่ ต้นอันนี้แหละนี่
สิว่าปลูก
เออนี่มันบ่นี่
นี่อันนี้ แม่นบ่
เออเออ
อืมอืม
เออกำลังขึ้น
มีอยู่สั่นๆกำลังขึ้นจังซั่นแม่นแล้วนี่ แต่อึด
ไปหาเบิ่งดูพวกแต่กูถุงเลยไปหาเบิ่งดูเงี้ยคง
เออ อืมโอเคค่ะ เดี๋ยวมียังโทรหา
เออ
อืม
พี่ พี่
อืม
ตอนพี่เปิดสัญญาพี่ไปปิดพี่ไปปิดแต่หัวบ้าวแต่ว่าหัวบ้าวบอกขีดน้ำถ้าพี่พี่ไม่ต้องปิดได้มันผูกไว้เพราะว่า แล้วก็ดึงสายยางออกมากองไว้ประตูหน้าบ้านแค่นั้น
โอเค เดี๋ยว
จ้า
ได้เลยโอเคจ้ะ
เก็บต้นหอม
จ้าจ้ะ
ขอบคุณมากมากจ้าจ้า
จ้ะ ฮะ
ต้นหอมมันต้องรีเอาเนี่ย
มันว่าเล่า
มันสิ เหลา
เล่าเล่าเลย
เอาทั้งหัวเลย
เอา
แม่น
เอาทั้งหัวตัว
เอาทั้งหัวมันไปเฮ็ดหยังเฮ็ด บ่ต้องซื้อเนาะ
อืม
แต่ว่าอยู่เรือนเรามันก็สิเน่าหลาย
แม่งเบิ่ง
ซื้อหมูก็ต้องสองแพ็คคิดว่า ยำใส่อันยำมื้อเสร็จโอ้บ่ยำงึดสมอง ยำใส่แต่อัน
ต้มจิ้ม ต้มจิ้มมัน
ก็เขาเต็มตู้อยู่บ่มีคนมากิน อยู่ผู้เดียวแนมเบิ่งแล้วแบ่งอีกแล้วมันก็เลยอิ่ม ห่าเอ้ย บัดมื้อใดกูบ่มีกับเขาวคนละหลายหลาย มื้อใดกูมีกับเขาวกูก็แนมเป็นตู้เน่า
อืม
ว่านทอดปลานิล กลับไป ไอ้แหนมที่บุพาน่ะก็ ก็เป็นสามร้อย
อืม เอากูก็ทาย
ดึงจนหัวสั่นหัวค่อน ฮะ ก็มาเลือกอันนั้นออกนะยาย เลือกตัวมันอันเหลือง ออก
เออ เพราะบ่ได้มีผู้ใดมาฉีดน้ำเนาะมันต้องสองอาทิตย์กว่าล่ะ
รู้ต้นหอมแต่บ่มีหัว มีแต่ใบ เขาสิเอาผักคะน้าไปลวกกิ
อ้าว ใส่ถั่วลำเต้า อันนี้ใส่ผัก
ลูกหลายนะมันจะ
ไปหาถุง ขนาดนี้ขนาดงามงาม
แล้วเราตัวลำเตาอยู่ใส่นี่สิเดี๋ยวมันมาพัฒนาเลยตัดไปเลยเด้อ
เออถั่วขนาดแต่ตลอดถั่วลำเต้ามันก็ยังได้อีกอยู่แม่นติเจ๊
ได้ยังตะหมักหลายนึงเอาแก่ๆเก็บไว้มันไปเฮ็ดพันธุ์
อืมพวกที่ว่าเป็นดอกนะมันบอกเอาไว้ให้มัน โอ้ได้ขนาดไปเฮ็ด ไอ้ลาดนาแล้วบาทนี่
อืมฉันบ่มากันเฮ็ดจังไดนี่ กินเบิด